เอาละครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by Daylight Mobile อยู่นะครับผมผมขอแนะนำเพจ OverTopup นะครับผมโปรโมชั่นดีๆมากมายก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับผมไม่ได้ส่วนลดแต่ว่าเขาจะได้เป็นสปอนต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลย จ้ากูรู้แต่นั้นสาวเยอะ จ้าบอส แต่นั้นสาวบึ้มอ่ะ บึ้มบึ้มเลย
โหลดทีมายัง
อ้าว
บ้านอย่างหัวใจวาวุ่น
ตาบอดเหรอนะ อันนั้นใส่ใส่ใส่อันนั้นตาเขาตาบอดปะน่ะใครวิ่งไปไหนอ่ะกับกูอ่ะ
เนาะ
เขาลงไปล่างแล้วเหรอ What the fuck
เออ
เอ้า
<laughs>
ก็โดนไปก่อนนะเครื่องหนึ่งอะ
กูถาม กูถึงถามไงว่าตาบอดหรือเปล่า
พี่ท็อปจุ๊บจุ๊บเออสวัสดีน้องสโนนะครับจุ๊บจุ๊บเอาผีมาเขาไม่ได้มอง
เดี๋ยวแบงค์แบงค์ไปประลองฝีมือก่อนเคปะเดี๋ยวแบงค์ไปประลองฝีมือแป๊บ
ไม่ได้มองเฮียอะไรเมื่อกี้มันเห็นกูเป็นตัวเลยไอ้สัตว์
ได้ได้ได้
เป็นตัวเลยอ่ะ
เออ มันหันมามองแล้วมันก็เดินไป
อ่านนึกว่าเป็น เฮ้ยอยู่กับทศอยู่กับทศ
เจอ
ดีมเวิร์ก็มีม้าหมุน
เออแต่กูจำนะกูกูไปสวนสยามมางานล่าสุดอะ
อ๋อสวนสยามมันมันใหญ่กว่า
ตอนอยู่มหาลัยอะ สวนสยามกูเองดีกว่าเนอะกูอยากแล้วอะไม่ไหวละติ๋มป่วยนี่กูชอบเลย
ไล่แกะเลย
แน่แน่
<laughs>
เอาเลย
ติ๋มป่วยก็เฮียแล้วมัน
โอ้
เอา
เป็น
โอ้โห
โอ้โห
ตีปล่อยตรงไหนเนี่ย
ไอ้หนู
เต็มหัวเลยนะ
รอซื้อว่ะ
เอ้าเหรอ
เต็มหัวเลยนะ
ใช่เหรอ
เออรอบนั้นได้รอบนั้นได้อ่ะเรียบร้อย
เอา
เอ้ยโจจะไฟ
หมดนี่มันรอดซื้อนะ
แกะดิ แกะดิแกะดิ
มันเต็มกระต่ายอะไรตรงนี้
ไล่ไล่แกะให้หมดเลยเดี๋ยวบูนไปอันนึง
เอ้าทำอะไรอะ ทำอะไรอะ เอ้า
หาไม่เจองง
อะไรกูอยู่นี่อยู่ข้างๆมึงเลย
โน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 ไปอยู่เออไปเออ เออไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
มันเครื่องติด แกะกี่อันแล้วโทษเทมอะ
แกไป
เฮ้ยกูขอวนไม้แบบไม่ใช่ไม้ได้ป่ะมารอบล็อกหน่อยดิ
อันหนึ่ง
ทีมเนาะ
ไหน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 
ไหน
โอ้มันต้องลำบาก
ไปนี่เดี๋ยวปั่นให้
โน
เอ้ยทำอะไรมันก็ต้องลำบากคนอื่นเขาเองละ
ปั่นให้เดี๋ยวปั่นให้ มีคนไปรับแล้วมีคนไปรับแล้วสองคน
ไม่กูไม่อยากใช้ไม้บล็อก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 ทีบล็อกทีมันดันขึ้นแล้ว
นี่ไงเออคนไป
สวยสวยสวยฉีกไปเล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 ยค่อยบล็อกค่อยบล็อกโอ้โหเอ้ยเมื่อกี้ปลาขวาไปแล้วไปแล้วมันหายแล้ว
มันมันฉีกไม่ได้ฉีกก็โดนตีอยู่ดีอ่ะ
อ้าวมาไล่มึงเลยว่ะทศ
เนี่ยฮิวให้เพิ่ม อ่าเดิน
เอา
เอาเติมขวานเติมขวานเติม
ฉีกฉีกไปบุญ
ฮิวฮิวฮิว
อ่ะไป
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละไป
แบง
ไอ้เหลือโทเทมอีกสองอันใช่ปะ
ตายอยาก
ใช่
กดดีกดดี
เดี๋ยวฮิวให้ ทศพรหินมะพร้าว
กูตายยากไปแล้วนะกูให้มันมาไล่กูอะ
ไม่สะพอนเห็นไหมคะ
ทีมทีมทีมขอทีขอทีทีม
ไปไปแบงค์ไปไปไป
กูไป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 กู
อ่าแบบโอเค
เออไป
ไปแล้วกูไปแล้ว
เร็วๆไม่ไหว
ไปเดี๋ยวไปเฮล
กูมาแล้ว
แล้
บูนเอง
ว
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
แต่
สวยโนสวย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 โน
เออรถมันรัดรถมันรัด ไปก่อนลงไปรัดไปก่อน
เกมนี้จะไม่ใช่ไม้นะ
เฮ้ยเกินเกินไปไม่ใช่ไม้อ่ะ
เร็วเร็วเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกกูได้อยู่กูได้อยู่กูได้อยู่
พี่โดนไปปั่นต่อไปเดี๋ยวรอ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 ซ้อนตูดเดี๋ยวรอซ้อนตูด
เออ คือมันไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยชุดชุดเรืองแสงมาขนาดนั้น
รัดมายังปั่นรัดมายังปั่นรัดมายัง
น่าจะยังนะ
น่าจะยังน่าจะยังโอเคโอเค
ต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละต้องแล้วแหละ
ต้องแล้วแหละมา
ต้องแล้วแหละ
ต้องแล้วแหละ
สวยไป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 
โอเค ไปไป
ไปเฮลบูนไปเฮล
ไปไป
ไป
บูนไปเฮลบูนไปเฮลบูน
ไปไปไป โอ้ยเฮียวิ่งเร็วยังอะทีม
<laughs>
สวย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 ทดแล้วก่อนแล้วก่อนทดแล้วก่อนมันยกความแล้วทดแล้วก่อนทดแล้วก่อนอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนทด เดี๋ยวกูบอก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 
มันไม่มีบูแถวนั้นเหรอวะพี่พล
กูแกะไปแล้ว
มามาสักไกลเลย
ไปไปทดไปทดวิ่งฉีกไปฉีกไปฉีกไป
เหลือโทเทมอีกสองอันน่ะ
อ่ะชิบหายละ
ไอ้ไอ้กลับมาก่อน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  กลับมาก่อนบายกลับมาก่อน
ขวากลาง
เฮ้ยของโบบ้านฟ้าด้วยเหลือจะเชื่อ
กูแกะ กูแกะไปสองอ่ะ
อ่าแบงค์อันสุดท้ายเจอแล้วเจอแล้วยังไม่ได้แกะ
เติมขวาน
ปั่นให้อยู่
โอเค
เออไอ้เบนเล่นเลยคอมโบบ้านฟ้าอย่าใช้ไม้นะ โอ้ไม้มีสี่แผ่นเอ้ยสามแผ่น
ดูกูบนที่เดิมกูไม่ได้หรอกคอมโบอ่ะกูเล่นตรงนี้
เอา
<laughs>
เฮ้ยมันไล่มึงทศ
แบงค์ยังไม่มี
ไอ้แบงค์ไม่แก้ดีเดี๋ยวโนมา
ไอ้ทศมัน
เฮ้ย
ไอ้แบงค์
ไล่มึงทศไล่ใครไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
วนมาวนไม้
เฮ้ย
เจอสาม
มาเดี๋ยวพับไม้ให้วนมาวนเข้าไม้มา
โอ้ยกูกูทีม
เอาพับไม่ได้
เออคนละ
ไอ้ทศวนมา
โอ้ยโอ้ยหมด
ไม่ต้องพับไม่ต้อง
ทศวนมาวนมา
กำลังหมดกำลัง
ห้ามห้ามใช้ไม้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 
เออ
ใช้ไปแล้ว
โอ้ไอเบสแพ้แล้ว
มาก็ ใช้นี้ใช้หน่อยให้มันไล่กูไง
อือ
เออ
กูลืมไปเลย
เฮ้ย
หือ โอ้
เร็ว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 ขอรอบนี้ขอรอบนี้ขอรอบนี้
ไอเบสแพ้ คอนเทนต์นี้ไม่ไม่ผ่านละ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แบงค์ไม่แก้โทเทมดิอันสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวจะฉีกออกไปให้
น่าจะน่าจะบ้านใหญ่อ่ะน่าจะไอ้น่าจะไอ้นี่สวนสนุกสวนสนุกแกะยัง
<laughs> ไง
ไอ้แบงค์มันบอกมันเห็นแล้วอ่ะ
เห็นแล้ว
อ้าว
เหี้ยแล้วไม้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 พี่เบนซ์ต้องรอบนั้นว่ะ เฮ้ยไม่โดน
เอ้ย
วนมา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 
วายวิ่งสายยากโอ้โห
พี่หมอ
สายยากติด
เบ็ดเบ็ดมาหน้าเบ็ดเบ็ดมาหน้า
แบงค์แพ้ละอืม
ไม่เห็น ไม่ถ้าเราไม่โดนแขวนเราก็แบบเอ้ย
มีถอนเสานะ เอาใหม่
ได้ปะเอาใหม่เอาใหม่รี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 ข้าวสารโฆษณาข้าวเปลือก
เอา
อะไรของมันวะน่ะ
ไอ้แล้
มันมันเป็นอะไรวะน่ะ
ว
วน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 ดิวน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 วน
มีถอนเสาวะ
ไล่แบงค์ไล่แบงค์
เอ้ยก็มาดิวะ ก็มาดิวะมันไม่ได้ตั้งตัวหรอก
รอบนั้นมันป่าได้นะรอบนั้นป่าได้รอบนั้นป่าได้
ต้องวนอีกรอบนะปั่นไฟดีกว่า ไอ้แบงค์อีกอันนึงอยู่ไหนบอกกู
ไอ้ก็บอกให้แกะยังไง แอล ที
เอาที่แก่แล้วไง
วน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 เติมขวานเติมขวานเติมขวานฉีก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 
เฮ้ยเติมขวาเติมขวาเติมขวาไปแล้ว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 
เฮ้ยมีทวิตคนตายมีทวิตคนตายเอาที่แก่ไปแล้วไอ้แบงค์
อ่ะหมดแล้วทั้งนั้นหมดแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เอามึงแก่ไปกี่อัน
มีแมปแบบแบงก์กดดูแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ย
เอามันต้องมีอีกอันหนึ่งดิ
กูกูรอบเดิมเลยรอบเดิมรอบเดิมทีมทีมทีม ทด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 รอนะทดนะทดรอนะทดรอทดรอทดรอไว้ทดรอไว้
ไอ้ไอ้แบ๊ไปฮิวบุญ
ก็แกะโทเทมไฟไปหนึ่งใช่ไหม
ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูแกะสอง
ไอ้ทศทศทศ
ก็ต้องเหลืออีกอัน
สวย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เหลือแล้วพี่โน
อยู่
เล่นเล่น
แบงก์
ไว้อยู่ไว้
เล่นเล่นเล่น
เหลือแล้ว
ไปเล่น
มันไล่มึงมันไล่มึง เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยลมเครื่องระเบิด
ลืมรับปูนเปล่า
โดนมันหลอก
เมื่อไหร่เครื่องจะเสร็จวะทีวะ
เหมือนเดิมเหรอพี่โน เอ้า
กูว่ารอบนี้รอบนี้สวยกว่าอีกนะเนี่ยรอบนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เล่นอยู่ตรงเนี้ยเครื่อง แล้วต้องเครื่อง
มันมีล้มเครื่องระเบิดนะ
ไม่
โอ้โหคอมโบแบบ
เอาไปไหนแล้วไม่รู้
สุดๆเลยอ่ะ มีไม้อยู่สี่แผ่นครับตรงนั้นอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมไปมีทวิตคนตาย
โอ้ทำไมไอ้เหี้ยแค่ตัวเดินธรรมดานี่จะร้องเลยเนี่ยมันเป็นแม่ต่างด้วยเนี่ย
ใช่ ดูดิ ปั่นปั่นแล้วนะปั่นแล้วนะปั่นอยู่
วู้
อยู่สวนสนุกเอ้ยนี่เจอตัวเต็มอันสุดท้ายแล้ว
อยู่ก็ เฮ้ยดึงขา
เออแก้ดิ
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ก็สวนสนุกสวนสนุกไง
ไม่โดนละ เยอะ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 
ไอ้เหี้ยมึงเมื่อไหร่มึงจะเลิกล็อกเนี่ย
ยัดแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มีแทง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 
โทษโทษแกะโทเทมเลยปั่นอยู่เสร็จเสร็จเสร็จ
รอบสองรอบสองน้องอย่างจังหวะนี้รอบสอง จังหวะนี้รอบสองนะน้องรอบสองนะน้อง
แก่แล้ว ไอ้เบนน่ะชอบไปแกล้งผี อืม
ราวทูไฟ
เดี๋ยวง่วงอะเนี่ยผีแบบไม่ไล่
เอ้ยเปิดประตูก่อนแล้วเอ้ยจะเปิดประตู
เปิดประตูดิ ไปเปิดดิ
เอามันยังไม่เสร็จเลยเครื่องอ่ะ
เสร็จแล้วดูดีๆโหตาถั่วนะ
เราต้องไปลดบัตรร้านแล้วหรือเปล่าพี่โนแต่แบงค์ไม่เปิด
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ประตูประตู
อ้าวไอ้เหี้ย
ย
ตู้
อ้าวชิบหายละ
ประตูเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
เอาไม่ต้องลดเขาบอกไม่ต้องลดนะมึงเอาบัตรลงบัตรร้านแล้วเถอะ
โอ้โหไม้โคตรเยอะเลยผีได้ยังไงวะเนี่ยตรงนี้ก็มีไม้อีกอะดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยไม้ติดติดกันเลยอะ
ไม่แต่แต่อีกฝั่งหนึ่งมันมันโล่งอีกฝั่งมันโล่ง
โอ้โหเล่นตรงนี้ก็
ทีม
เล่นตรงนี้ก็ร้องแล้วไอ้สัตว์
ขอที่หนึ่งทีม
ใช่
เฮ้ยสบายตรงนั้นอ่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ทีมกูไม่มีตายยากทีม
อ้าว
เออหมดกำลังความกำลัง
ทีมนอนไม้ทีม
เฮ้ยไม้นั้นห้ามใช้นะไม้นั้นกูวนตั้งนานนะห้ามใช้นะ
เข้าไม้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีถอดเสามีถอดเสา
เฮ้ยพับดิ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 
เฮ้ย เฮ้ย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 เฮ
วิ่งดิวิ่งดิประ
้ย
ตาย
ตูประตูประตูซ้ายบนประตูซ้ายบนซ้ายกลางซ้ายกลาง อ้าวถือไม้ด้วยสวยเลย
คือไป ไปเดี๋ยวรออะไรอ่ะ
โอ้โหรอบไม้แม่งแบบอย่างสุดอ่ะเฮีย
แม่งซัดแล้ว
ไม่โดนหรอก
คือแบบ
โอ้ร้องไอสัตว์จากบ้านฟ้านี่ร้องเลยอ่ะคอมโบด้วย
อืมก็บอกแล้วอืม
ร้องจัดอะกูบอกเลยร้องจัดอะ ลองคิดสภาพเป็นแบบตัวเดินโง่ๆนะเดินตีอ่ะโหร้องไอสัตว์
ไอ้เบนซ์นี่ร้องไห้อะ
มัน